นั่งสมาธิกันต่อไป <coughs> ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธอยู่ในใจ การนั่งสมาธิ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ สำคัญในชีวิตของบุคคล บุคคลผู้ที่ มีสมาธินั้น มีประโยชน์แก่จิตใจเป็นอย่างมาก เพราะใจของคนเรานั้น มีอารมณ์เป็นที่ตั้ง อารมณ์นั้น เกิดขึ้นจาก สิ่งแวดล้อมต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะเข้ามาเจือปนในอารมณ์มีมาก ที่จะมาก่อให้เกิด ราคะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลง สิ่งเหล่านี้ มีอยู่ในตัวของคนเราอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าหาก เราไปสะสมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว มันก็จะทำให้เกิด กิเลสหนักขึ้นไป ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็คือการแก้ไข กิเลสเหล่านี้ให้บรรเทาเบาบางลงไป การบรรเทาเบาบางนั้น ก่อให้เกิดความสุข เมื่อจิตของตนสงบเป็นสมาธิ ความสุขย่อมเกิดขึ้น ความสุขที่เกิดขึ้นนั้น เป็นความสุขที่ปราศจากอามิส เป็นความสุขที่มีความบริสุทธิ์ แม้จะเป็นความสุขที่เกิดขึ้น ในเพียงขณิกะสมาธิ ก็เป็นความสุขที่มีความบริสุทธิ์ จะเป็นอุปจารสมาธิ ก็เป็นความสุขที่มีความบริสุทธิ์ จะเป็นอัปปนาสมาธิ ก็เป็นความสุขที่มีความบริสุทธิ์ เพราะความสุขที่มีความบริสุทธิ์นี้ หาได้เฉพาะ การทำบำเพ็ญในทางจิตใจ โดยการฝึกหัด ในทางพระพุทธศาสนานี้เท่านั้น เราจะไปหาที่อื่นหาไม่ได้ นอกเหนือจากการทำสมาธิ ความสุขที่เกิดขึ้นนั้นไม่บริสุทธิ์ เพราะความสุขเหล่านั้นเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจาก อามิส อามิสก็หมายความว่า มีสิ่งเจือปน มีความสุขก็จริง แต่ว่า มีความทุกข์เจือปนอยู่ ความทุกข์ที่มาเจือปน ในจิตใจของคนนั้น มีอยู่ตลอดเวลาถึงเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมที่เกิดขึ้น เพราะจิตใจของคนเรานั้นยังมีความลุ่มหลง ความลุ่มหลงที่เกิดขึ้น เนื่องจากโลกธรรมเข้ามากระทบ บางทีมีลาภ บางทีเสื่อมลาภ บางทีมียศ บางทีเสื่อมยศ บางทีมีสุข บางทีเกิดทุกข์ เหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมนั้น มีมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทุกคน จะต้อง อยู่ภายใต้อำนาจบงการของมัน เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงต้อง อยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส จึงต้องเดินไปตามทางที่กิเลสนั้นได้บงการไป บงการให้โกรธ บงการให้โลภ บงการให้หลง บงการให้มี ราคะความยินดี บงการให้มีความโกรธ บงการให้มีความหลงเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ เป็นอำนาจของกิเลสที่บงการเอาไว้ เมื่ออำนาจของกิเลสบงการไป เราก็ต้องเดินตามไปเรื่อย เมื่อเราเดินตามมันไป เราก็ต้องไปพบกับความ หายนะหรือเรียกว่าทางตัน เพราะอะไรจึงไปเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเมื่อเราอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้ว มันจะต้องพาไปตามจุดหรือทำไปตามในทางที่ จะก่อให้เกิดความว้าวุ่นหรือเกิดความวุ่นวาย ด้วยเหตุอย่างนี้ท่านพระยศกุลบุตร ที่เป็นลูกเศรษฐี เมื่อมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติ มีลูกมีเมียมีนางสนมคนสวยๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพระยศกุลบุตรนั้น ตื่นขึ้นมาในค่ำคืนวันหนึ่ง ท่านก็ได้ออกอุทานในใจว่าที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวาย เดินหนีไปจากปราสาทนั้น ได้ไปพบพระพุทธเจ้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ปลดความขัดข้องปลดความวุ่นวาย เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ได้มา ปฏิบัติในทางใจ จึงได้ชื่อว่าเดินทางถูก เราไม่อยู่ภายใต้อำนาจกิเลส แต่ว่าเราอยู่ในตัวของเรา เราเป็นผู้ที่มีความเป็นใหญ่ มีความเป็นอิสระ เพราะเหตุ เราได้มาพบหนทาง เพราะเหตุ เราได้มาปฏิบัติในทางใจ เพราะเหตุ เราได้พบการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น เราจึงมีหูมีตา เรียกว่าเกิดความสว่าง เกิดความสว่างนั้นพระพุทธเจ้าแสดงว่า ธัมโมปทีโป แสงสว่างแห่งธรรม ธรรมะให้แสงสว่าง เปิดทางให้พวกเราพากันเดิน เปิดทางให้พวกเราพากันพบในสิ่งที่มีความสุขที่มีความบริสุทธิ์ ความสุขที่มีความบริสุทธิ์นั้น เราได้มาพบแล้ว แล้วเราได้พากันสัมผัสแล้ว เราสัมผัสความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติในทางใจ คือได้สัมผัสความสงบ สัมผัสความสงบก็คือ เราได้พบปฐมฌานแล้ว เราได้พบทุติยฌานแล้ว เราได้พบตติยฌานแล้ว เราได้พบจตุตถฌานแล้วอย่างนี้ เมื่อเรามาพบ ในทางที่ถูกต้อง หรือเรียกว่าธัมโมปดีโปแสงสว่างแห่งธรรม เราก็จะ ได้วิหารธรรม วิหารธรรมคือธรรมเป็นเครื่องอยู่ ตามธรรมดานั้น คนในโลก ที่ยังมองไม่เห็นธรรม เขาจะหาเครื่องอยู่ ทุกคนต้องมีเครื่องอยู่ ถ้าไม่มีเครื่องอยู่ ก็เป็นคนไม่ได้ตาย คนต้องมีเครื่องอยู่ แต่เขาเอาเครื่องอยู่ที่เรียกว่าวิหารธรรมนั้น จาก การเล่นไพ่เล่นโป จากการกินเหล้าเมายา จากการมัวเมาสารพัด นั่นเป็นเครื่องอยู่ของบุถุชน บุถุชนแปลว่าคนหนาด้วยคนหนาไปด้วยกิเลส ถึงเรียกว่าบุถุชน บุถุชนนั่นมีเครื่องอยู่ คือเครื่องอยู่ที่ เรียกว่าเป็นเครื่องมัวเมา เช่นเหล้ายาหรือสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดความ มัวเมาในโลก ต้องมีเป็นเช่นนั้น ส่วนผู้ที่มีความเข้าใจได้พบแสงสว่างแห่งธรรม เมื่อพบแสงสว่างแห่งธรรมแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้วิหารธรรมคือเครื่องอยู่ เครื่องอยู่ก็คือความสุขสบายใจ ที่ได้พบ ความสงบ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสงบ ความสุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบที่เกิดขึ้นจากความสุขนั้น เป็นความสุขที่ไม่ได้ซื้อเอาด้วยเงินด้วยทอง ไม่ได้ซื้อเอาด้วยทรัพย์สินสมบัติใดๆความสุขอันนี้จะต้องเกิดขึ้นจากการกระทำ ที่ผู้ใดกระทำผู้นั้นจะถึงจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากกำลังวังชาของตน เกิดขึ้นจากศรัทธาของตน เกิดขึ้นจากความตั้งมั่นในจิตใจของตน เกิดขึ้นจากความอดทนของตน เกิดขึ้นจากความเพียรของตนถึงได้ชื่อว่า เป็นวิหารธรรม เรียกว่าธรรมเป็นเครื่องอยู่ที่มีความสุขที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้ อยู่ที่ว่า ตัวของพวกเราทั้งหลาย จะมีความมั่นใจในตัวเองแค่ไหน ถ้าหากว่ามีความมั่นใจ ตัวเองยิ่งขึ้น ผู้นั้นจะ มีแต่สะสมความสุขอันนี้ ให้มีพละกำลังวังชายิ่งขึ้นไป คือไม่หยุดอยู่แต่เพียงแค่นี้ มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป จากปฐมฌานก็เป็นทุติยฌาน จากทุติยฌานก็เป็นตติยฌาน จากตติยฌานก็เป็นจตุตฌาน ปฐมฌานนั้นได้แก่ขณิกะสมาธิ พอเวลาจิตรวมลงไปแล้ว มีความรู้สึกสบายไปเดี๋ยวเดียวหายไปแล้วนั่นเรียกว่าปฐมฌาน บริกรรมพุทโธพุทโธไปจิตก็สงบ พอสงบไปไปเดี๋ยวเดียวจิตก็ถอนเกิดมามีความนึกคิดตามเดิม ปทุติยฌานนั้นไม่ต้องนึกพุทโธ พอกำหนดจิตจิตก็สงบ พอสงบแล้วก็อยู่ได้นานพอสมควร อย่างนี้เรียกว่าทุติยฌาน ตติยฌานนั้น ก็ไม่ต้องนึกพุทโธอีกเช่นเดียวกัน กำหนดแต่จิตอย่างเดียวจิตก็เกิดความผ่องใสสะอาด เรียกว่าตติยฌาน จตุตถฌานนั้น เมื่อจิตสงบโดยที่ไม่ต้องนึกพุทโธ กำหนดจิตอยู่อย่างนั้น เมื่อกำหนดจิตอยู่อย่างนั้นจิตก็ตั้งเที่ยงตั้งมั่นอยู่ได้ จะอยู่สักวันหนึ่งก็ได้ อยู่สัก2 วันก็ได้ให้จิตตั้งอยู่อย่างนั้นไม่วอกแวกเรียกว่าจตุตถฌาน ในฌานทั้งสี่นี้ เรียกว่าเป็นบาทคือเป็นบาทแห่งวิปัสสนา การที่จะดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนาได้นั้น ต้องอาศัยตติยฌานและจตุตถฌานนี้เป็นกำลัง ถ้าไม่มีกำลังตติยฌานจตุตถฌานอยู่แล้ว การบำเพ็ญวิปัสสนาก็ไม่เกิด วิปัสสนานั้นได้แก่ความรู้แจ้งและเห็นจริง ความรู้แจ้งและเห็นจริงนั้น เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาภายใน การพิจารณาภายในนั้นคือดวงตาทิพย์ ดวงตาทิพย์นั่นคือแสงสว่างที่เกิดขึ้นจากการกระทำจิต เมื่อกระทำจิตเกิดแสงสว่างเรียกว่าเป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม การที่มีจิตแล้วสว่างกำหนดจิตหลับตาแต่เกิดความสว่างขึ้นอย่างนี้ เรียกว่ามีดวงตานะ เมื่อมีดวงตาอย่างนั้น ก็บำเพ็ญวิปัสสนาได้ เพราะการจะบำเพ็ญวิปัสสนานั้นต้องมีกระแส หรือเรียกว่ามีจิตที่มีกำลัง การเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน เป็นเพียงครั้งหนึ่งครั้งเดียว แล้วจะมาบำเพ็ญวิปัสสนานั้นไม่ได้ ต้องบำเพ็ญฌานเหล่านี้ให้เกิดวสีคือความชำนาญ มีปฐมฌานก็ชำนาญ ทุติยฌานก็ชำนาญ ตติยฌานก็ชำนาญ จตุตฌานก็ชำนาญ เมื่อชำนาญแล้ว ถึงจะเมื่อเกิดวสีเรียกว่าความชำนาญแล้ว ถึงจะเกิดพลังจิตได้ พลังจิตนั้น เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าพลังจิตของเรานั้นเพียงพอแล้ว ก็ใช้กระแสจิตนี้พิจารณา คือพิจารณาให้เห็นถึงสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็คือร่างกาย ร่างกายนี้จะมีอะไรบ้าง อายังโขเมกายโย กายของเรานี่แล อุทธังปาทะตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโทเกสะมัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปการัสสะอสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาโลมานักขาทันตาผมขนเล็บฟันหนัง ในมหาสติปัฏฐานนั้น ท่านให้พิจารณาให้เห็น เหมือนกันกับนายโคบาลหรือนายโคคาด ที่เขาเฉือนเนื้อโค ลอกหนังออกไปลอกเนื้อออกไป แล้วก็เหลือแต่กระดูกมีเครื่องในเกลื่อนกลาด พิจารณาร่างกายให้เป็นเช่นนั้นได้ ถือว่า กำลังเริ่มที่จะเข้าสู่วิปัสสนา การเข้าสู่วิปัสสนานั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอริยสัจ ก็เท่ากันกับการดำเนินอริยสัจ การดำเนินอริยสัจนั้น คือการ พิจารณาถึง ทุกขสัจสมุทัยนิโรธสัจและมรรคสัจ ทุกขสัจนั้นได้แก่ ความเกิดแก่เจ็บตาย ความเกิดแก่เจ็บตายนั้นผู้ใดเป็นผู้เกิดผู้ใดเป็นผู้แก่ผู้ใดเป็นผู้เจ็บผู้ใดเป็นผู้ตาย ตัวร่างกายของเราที่ปรากฏอยู่นี่แหละเป็นผู้เกิดมา และร่างกายของเรานี่เองเป็นผู้ที่แก่ และร่างกายของเราก็เป็นผู้ที่จะต้องแตกสลายไป พิจารณาอย่างนี้จะทำให้เกิด นิพพิทยานความเบื่อหน่ายขึ้นมาในจิตใจคือใจของเรานี้ทำอย่างไรถึงจะเกิดความเบื่อหน่ายได้ คือใจของคนเรานั้นเมื่อยังไม่ได้รับการฝึกฝน หรือไม่ได้รับการ ให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว ใจนี้จะเป็น ผู้ที่มีความยึดถือ เห็นผมขนเล็บฟันหนังร่างกายนี้เป็นของสวยของงาม เป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ชอบใจ แล้วทีนี้ก็ทำให้เกิดเป็นสมุทัยสัจ สมุทัยสัจนั้นได้แก่ตัณหาทั้งสาม ตัณหาทั้งสามได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาก็คือความใคร่ในกาม ภวตัณหาก็คือความอยากมีอยากเป็น อยากได้เป็นใหญ่เป็นโตมีเงินมีทองมีข้าวมีของ ภวะวิภวะตัณหานั้นก็คือ ความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่อยากจนไม่อยาก ที่จะเสื่อมลาภเสื่อมยศอะไรอย่างนี้เรียกว่าวิภวะตัณหา ตัณหานั้นเกิดขึ้นจากอุปาทาน อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นนั้นในอุปทานก็คือใจของเรานี้ เป็นอุปทาน เมื่ออุปทานยึดว่าอันนี้เป็นรูปผู้หญิงอันนี้เป็นรูปชายเรียกว่ารูปหญิงรูปชาย ต่างคนก็ต่างมีความรักความชอบ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา ก็ทำให้เกิดเป็น ตัวตัณหาขึ้นมา ตัวตัณหานี่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปหาตปันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมุทัยควรละ สมุทัยนี้พระพุทธเจ้าให้ละ